โอ้ยสวัสดีสวัสดีน้องๆทุกคนสวัสดีผมชื่อว่าเบอรี่และผมมีความลับบางอย่างจะมาบอกให้กับคนดู แต่ก่อนอื่นฝากคนดูกดไลค์กดติดตามและก็นอนมัสคอตที่ถามคนดูในตอนนี้ด้วยว่ามีความลับอะไรอยากจะบอกพี่โอเว่น หรือเปล่า ใครมีความลับอะไรอยากจะบอกพี่โอเว่นหรือบอกนอนมาสคอตก็ลงไปเม้นเลยเดี๋ยวลงไปแจกหัวใจตามเคยเฮ้ยวันนี้เสียงจะหล่อๆหน่อยเพราะว่า ผมคือเบอรี่อะนะแล้วผมมีความลับบางอย่างอะนะ อะไรกันเนี่ย เฮ้ยกลับมาจากบ้านเหนื่อยๆทำงานทั้งวันทั้งคืนทำงานไม่ได้พักเลยมีเวลาน้อยแค่ 2-3 ชั่วโมงต่อวันเองให้ตายสิตอนนี้ฉันรู้สึกหิว chili pie มากเลยเบอรี่อยากกิน chili pie อ่ะน่าจะมีเหลือในตู้เย็นนะเนี่ย เฮ้ยไหนตู้เย็นนี่สินะฉันเก็บ chili pie ให้เหลือไว้นี่นะ เดี๋ยวนี่ไม่ใช่นี่มันน้ำแอปเปิลโอ้นั่นไง และ
This is the police.
มีใครอยู่ที่ห้องหรือเปล่าผมเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต้องซ่อนหลักฐาน4 ชิ้น เฮ้ย ฉันคือเบอรี่ฉันคือฆาตกรต่อเนื่อง ถึงเวลาซ่อนหลักฐานที่ฉันไปทำการฆาตกรพวก เด็ก เปิดไม่ได้แล้วให้ตายสิ เบอรี่น้ำมืดเลยใช่ไหมเกิดมันเร็วมาก เฮ้ย ให้ตายสิ ซ่อนตรงไหนดีอะนี่ไง เฮ้ยเสียงกูไม่หล่อแล้วตอนนี้กูเครียดแล้วกูตึงแล้วตึงเครียดแล้ว หลักฐานมีหลักฐานอีกปะวะ เฮ้ยหลักฐานมีอะไรอีกวะ เฮ้ย ฉันจำได้ว่าฉันสับเนื้อคนแล้วเก็บเอาไว้นะแถวนี้อีกเว้ย แย่แล้วตำรวจกำลังจะเข้ามาหลักฐานฉันว่าฉันน่าจะซ่อนหมดเลยเฮ้ยนิ้ว ซ่อนก่อนนี่เฮ้ย ทำไมมีใครอยู่ในหอพักผมรู้แล้วว่ามีคนอยู่อ่ะถ้าคุณไม่เปิดผมจะพังเข้าไปแล้วนะ โอ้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  เฮ้ยคุณนี่เองคุณใช่เบอรี่หรือเปล่า
Let's see.
ผมมาตรวจห้องคุณคุณมีพฤติกรรมไม่น่าสงสัยเนาะ
I need to check your apartment.
ไม่ใช่ นิ้วกลางคุณอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอ
Is there
โอ้ใช่แล้วครับผมอยู่คนเดียว ผมขอเช็คห้องคุณหน่อยละกันนะพอดีข้างห้องคุณให้ผมมาตรวจนะผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะ ก็ดูไม่มีอะไรนี่นะ เอ้ งั้นผมขอตัวแล้วครับตำรวจไม่ได้เก็บหลักฐานอะไรไป เฮ้ยตำรวจน่าจะกลับมาแน่ๆเลยฉันจะต้องซ่อนหลักฐานทุกชิ้น โอ้ยวันที่สองมึงมีเพิ่มมาอีกเหรอเนี่ย โอ้ใช่แล้วครับคุณโอเว่นพอดีผมเป็นฆาตกรโรคจิตนะแล้ววันนี้ผมไป ฆ่า เพื่อนผมสมัยเรียนที่มันไม่คืนตังค์5 บาทของผมมานะ โอเว่นแล้วมึงจะเอาซ่อนยังไงวะเนี่ย
This is the police. Sir, open the door.
เปิดประตูด้วยครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวานผม ใช้เพื่อนมาวันนี้ผมมาแทนครับปิดดิปิดดิซ่อนยังไงเนี่ยไว้ตู้เย็นแม่งโอพีสุดแล้ว เฮ้ยฉัน เบอร์รี่ต้องซ่อนในตู้เย็นซะแล้วแล้วก็เอาหลังเบอร์รี่พิงผนังตู้เย็นเอาไว้แค่นี้ก็พออู้ คุณครับ ผมรู้คุณอยู่ข้างในนะ เพื่อนผมมาเมื่อวานอะ วันนี้ผมมาต่อครับมีอีกไหมนะ แค่ซ่อนหลักฐานจากตำรวจไม่ยากเย็นเลยอะ ตำรวจพวกนี้ไม่ค่อยจะฉลาดเท่าไหร่สิฉันเดินไปเปิดประตูให้เลยได้ป่ะนะ สวัสดีครับคุณ ตำรวจ
Just a routine check.
อ๋อวันนี้ผมมากับเพื่อนด้วยนะเพื่อนคนเดิมจำได้หรือเปล่า
One of your neighbors is missing.
โอ้โหหลายคนเหลือเกินกูก็พากไม่ทันละ
I need to check your apartment.
ผมขอทำการตรวจห้องพักของคุณหน่อยนะเมื่อวานผม มาวันนี้ผมมาอีกรอบอะนะโอ้ได้เลยครับคุณตำรวจคุณตำรวจรู้ป่ะเนี่ยคุณมาบ่อยๆอย่างนี้นี่มันเป็นการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของผมนะครับ
What do we have here?
อ๋อไม่เป็นไรหรอกฉันมีหมายค้นน่ะ ไม่ใช่หมดได้กลิ่น เนื้อสดๆเลยอ่ะแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยเฮ้ยเพื่อนกลับเถอะเสียเวลาว่ะเราว่าเราไปกระทืบไปเพื่อนข้างห้องแม่งดีไหมมันโทรเรียกเราหลายรอบแล้วไอ้ข้างห้องเนี่ย
Can we have our battering ram back? Whoa!
วันที่สามเฮ้ยตำรวจนี่มันชอบมา เช็คห้องฉันบ่อยเหลือเกินอ่ะแล้วโว้ยอะไรมึงล่ะ เว้ย โทษทีคุณโอเว่นพอดีวันนี้ ผมไปฆาตกรรม เพื่อนข้างห้องมาแล้วนะที่มันโทรเรียกตำรวจไง
This, sir,
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคนเดิมคนหล่อวันนี้ผมมาตรวจห้องคุณอีกรอบเปิดประตู
open the door.
Open the door! Open the door! Do it! Do it! Do it! Go!
ที่ซ่อนเริ่มโอ้ ที่ซ่อนเริ่มไม่มีซะแล้ว จะ เบอรี่แก้เกมได้เบอรี่ควบคุมสถานการณ์ได้ ใส่เข้าไป แล้วก็นี่ ใส่ตู้เย็นได้หมดนั่นแหละตู้เย็นแก้ปัญหามันเริ่มเน่าแล้วมันเริ่มเน่าแล้วต้องใส่ตู้เย็นสวัสดีครับคุณเบอรี่วันนี้ผมมาตรวจเช็ควันที่3ครับมีไหม เอ๊ะมันเอาซ่อนไว้ในนี้ได้นี่หว่าแต่ไม่เป็นไรตู้เย็นนี่แหละโอพีสุดแล้วโอ้คุณตำรวจครับผมมาแล้วผมเปิดประตูให้นะครับ
Just a routine check.
ขอโทษที่มารบกวนอีกรอบนะครับ
Is there something over there?
ไอ้ตรงนั้นหรือเปล่าครับอ่ะ
What do we have here?
ก็แค่เบาะร่วงนี่นาคุณเบอรี่ครับคุณช่วยขยับออกไปหน่อยได้ไหมหลังตู้เย็นผมอยากจะเช็คเหลือเกินอ่ะ
That?
โอ้ไม่ได้หรอกครับพอดีมีชีสเน่าอยู่ข้างในครับคุณตำรวจ โอเคครับผมไม่เปิดแล้วกันผมไม่ค่อยชอบชีสเน่าอ่ะ <coughs> โอ้ขอโทษครับ Game over นี่ไงไอ้แบรี่กูว่าแล้วกูเจอเศษเนื้อสองชิ้นในห้องของมึงมึงคือฆาตกรโรคจิตจริงๆด้วยกูขอจับมึงเฮ้ยเบอรี่ถูกจับได้ซะแล้วนะ เฮ้ย ให้ตายสิ อะไรกันเนี่ย ต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่เฮ้ยอยากกิน ชิลลี่พายเนื้อคนจังเลยอ่ะ นี่ไง อุ้ย
This is the police.
กูมาตรวจอีกรอบเปิดประตูไอ้เบอรี่เปิดยากเปิดเย็นเนาะ
Sir, open the door.
เฮ้ยมันมีนิ้วคนในนี้ด้วยยัดเข้าไปเลย จะไม่มีใครร่วงรู้ชิ้นเนื้อคนที่หายไป โอ้ขวานด้วย เฮ้ยมือมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นสันนิบาตหรืออะไรหรือเปล่า มือมึงสั่นจิ๊ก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 เนี่ย เฮ้ยน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับคุณตำรวจมีธุระอะไรเหรอครับ
What do we have here?
<coughs> พอดีผมมาเช็คกันนะ ข้างห้องคุณ เรียกอีกแล้วอ่ะรู้เปล่านะ
What do we have here?
เฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ย
Just a routine check.
เฮ้ย ไม่ต้องกังวลนะคุณแบรี่ผมมาเช็คอีกทุกห้องอยู่แล้วนะพอดีแถวๆนี้มันมีเหตุอาชญากรรมคนหายเยอะน่ะฮะ
Let's
ถ้าไม่มีอะไรคุณก็ไม่ต้องกังวลครับเฮ้ยคุณตำรวจครับพอดีผมจะ อาบน้ำกินข้าวนอนแล้วนะคุณตำรวจพรุ่งนี้ผมต้องไปทำงานนะครับ เฮ้ยโอเคครับคุณแบรี่ผมไม่รบกวนคุณมากหรอกเดี๋ยวผมจะไปแล้วละกันนะถ้าไม่มีอะไรงั้นก็ ขออนุญาตรบกวนหน่อยแล้วกันนะอุ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าต้องขอรบกวนหน่อยครับไปแล้วเฮ้ยวันที่สอง ห้องน้ำเลยเอ้ยเดี๋ยวนะเหมือนว่าตรงไหนที่ถูกซ่อนไปแล้วมันจะไม่สามารถใช้ซ่อนใหม่ได้เอาไปซ่อนหน่อยดินี่ไง ใส่เข้าไปเลย ชิ้น น่องขากับแล้วก็ส้นเท้า
This is the police. Sir,
ฝ่าพระบาท
open the door.
ผมมาเช็คอีกรอบว่าเปิดประตูเฮ้ยความลับของเบอรี่ถูกเปิดเผยไม่ได้ มีอีกหรือเปล่านะ โอ้ไม่มีแล้วนี่นะโอเค เอาน้ำไป ให้คุณตำรวจแล้วกันน่าจะเหนื่อยนะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ครับผมคุณตำรวจคุณมาวันที่ 2แล้วนะเนี่ย
What's that?
ผมก็เช็คเองทุกวันแหละเดี๋ยวก็ชินเองครับ เอาน้ำหน่อยไหมคุณ
Is there something over there?
ตำรวจ ตรงนั้นหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้พอดีผม
Let's see.
กำลังกินข้าวแล้วคุณตำรวจมาผมตกใจอ่ะผมตกใจโต๊ะคว่ำเลยเนี่ย
Let's see.
โอ้ขอโทษด้วยกันนะครับ กินอะไรตรงนี้หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ตรงนั้นมีหนูตายครับ หนูตายโอเค กลิ่นเหล้าในห้องคุณนี่เยอะเหลือเกินนะครับเนี่ย คุณน่าจะความทำสะอาดซะหน่อยนะ กลิ่นเหม็นมากถ้าเป็นห้องผมนี่ภรรยาฆ่าผมตายแล้วหรือเปล่าทำความสะอาดห้องหน่อยนะครับคุณแบรี่ เป็นแค่ตำรวจแล้วมาออกคำสั่งทำไมวะนี่มันห้องฉันนะเว้ย แล้วฉันก็มีสิทธิ์ที่จะฆ่าใครในนี้แล้วก็เอาชิ้นเนื้อมาไว้ในนี้ไงแหละ <laughs> มึงใหญ่ขนาดนี้มึงไปที่ห้องน้ำเลยไอ้เพื่อนค้างห้องไอ้ตัวดีโทรอยู่ได้ รบกวนตำรวจเขานะ อย่าไปเสียเวลาเลยแกจะไม่ต้องโทรอีกต่อไปแล้วเพราะว่าฉันสับแกตายไปแล้วไงล่ะ อ้าวเฮ้ยแม่งล็อกไป แล้ว
This is the police.
เฮ้ยเปิดประตูหน่อยครับคงใช้เวลาไม่นานหรอก
Door.
โอ้สักครู่นะครับตำรวจพอดีผมกำลังขี้อยู่ครับ โอเคครับไม่รีบครับพร้อมก็เปิดเลยครับคือฉันพลาดไม่ได้มันมี เศษชิ้นเนื้อหลงเหลือได้ยังไงอ่ะ ฉันว่าฉันไม่ได้เอาซ่อนไว้ไหนแล้วนะ ไม่มี ไม่มี ก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะนะ โอ้ยพี่ลกเหลือเกินผมมาแล้วครับเฮ้ย ผมกำลังขี้อยู่แล้วตำรวจอย่างนี้มันรบกวนเวลาส่วนตัวผมมากเกินไปนะครับ
That's a routine check.
หุบปากนะฉันไปเช็คจนทุกวันจนแกน่าจะชินนะครับ
I need to check your apartment.
ไอ
Is there something over there?
โอ้ ในห้องน้ำคุณมีอะไรหรือเปล่าน่ะ
Is there something over there?
โอ้มึงคือฆาตกรกูขอจับมึงไปเข้าสังเตซะโอเคอีเวนต์เลิกเล่นเกมแล้วเกมบ้าอะไรไม่รู้และแล้วความลับของเบอรี่ก็ถูกเปิดเผยจนหมดตัวเขาคือฆาตกรโรคจิตที่ไล่ฆ่าเพื่อนๆในอพาร์ตเมนต์ที่สงสัยในตัวเขาและวันที่3ก็เป็นวันที่เขาถูกจับกุม ถึงเวลาประหารมึงสมควรได้รับการประหาร
เครื่องประหารหัวสุนัข
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.